สำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็ทุกคู่ที่เหลือในค่ำคืนนี้ครับ ทางแอนเตอร์ซินครับ พร้อมมอบเงินรางวัลโบนัสพิเศษครับ ให้นักมวยที่น็อกคู่ต่อสู้ ด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยได้ครับ ถ้าเกิดเป็นเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับ รับได้เลย หมื่น บาท ถ้าเกิดน็อกด้วยจระเข้ฟาดหาง รับ สามหมื่น บาทได้เลยจากแอนเตอร์ซินครับลองดูว่าจะมีหรือไม่ครับ แต่ตอนนี้เราไปพบกับนักมวยท่านแรกดีกว่าครับในคู่ สาม Ladies and gentlemen, our first fighter here from the blue corner. She is thirty-three years of age, one hundred sixty-three centimeters tall, with a record of twenty-six fights with twenty wins, representing Spain. Please give it up for Desiree Rovira. และนักชกมุมแดงครับ อายุ สิบห้า ปีจากสระบุรีประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ชกมาแล้ว ยี่สิบสาม ไฟต์ชนะ สิบห้า ขอเสียงปรบมือต้อนรับ น้องปรายเล็กศรีสวัสดิ์ยิม from Thailand. และกรรมการบนเวทีครับ คุณประสิทธิ์แก้วทอง
คู่ที่สามครับ มาดูมวยหญิงกันบ้างครับ คู่นี้พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม น้องปรายเล็กศรีสวัสดิ์ยิมพบกับเดซิรี่โรวิราจากสเปน
อ่ะเมื่อสักครู่นั้นโปรไฟล์เทียบสัดส่วนครับนางสาวอภิชยาเปรี้ยจันทึกนะครับ สาวจากมวกเหล็กสระบุรีครับ สิบห้าย่างสิบหกเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรยี่สิบสามชนะสิบห้าแพ้แปดครับจากศรีสวัสดิ์ยิม
แม่วัยเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะครับ ทางด้านของน้องปรายเล็กศรีสวัสดิ์ยิมครับ มาดูทางด้านของกระทิงดุจากสเปนครับเดซิรี่โรวิราครับ วัย สามสิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร นี่ดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยนของสเปน สอง สมัย แล้วก็เป็นแชมป์สมัครเล่นโลกด้วยนะครับ สู้มา ยี่สิบหก ครั้งชนะ ยี่สิบ แพ้ หก ครั้งครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเซเว่นมวยไทย
ก็เป็นค่ายเดียวกับมามาเทียสนะครับมาเทียสเซเว่นมวยไทย คุณพ่อมาเทียสนั้นมาหลังมายืนอยู่หลังมุมน้ำเงินนะครับ มาลุ้นมาเชียร์ทางด้านของโรวิร่าครับ สาวจากสเปนเมืองกระทิงดุ แขวนพระด้วยหรือเปล่าครับคุณมารุตช่วยผมดูหน่อยครับ ตากล้องช่วยหน่อยนะครับมุมน้ำเงินนั้นแขวนพระหรือเปล่านะครับ
สัปดาห์หน้าครับโอ้โหวันเสาร์ว่ามันเลยครับวันอาทิตย์นี่ยิ่งซาดิสเลยครับเสือแบล็คพินโยมวยไทยครับราชาน็อกเอาท์รายใหม่ของเราครับจะเจอกับซาจาสตารีครับนักมวยที่ว่ากันว่าแม่เก่งคนหนึ่งเลยของอิหร่านครับสำหรับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับ
ติดตามเลยนะครับติดตามเลยนะครับคู่นี้อย่าพลาดครับ เสือแบล็กกับซาจาดคนหนึ่งแข้งคนหนึ่งหมัดครับ อาจารย์ประสิทธิ์แก้วทองนะครับ นั่นแหละครับคุณพ่อของมาเทียสนะครับขึ้นไปบริกรรมคาถาถอดมงคล แม่ ตบหน้ากระตุ้นนะครับไม่ได้โกรธอะไรนักมวยนะครับคุณมารุตครับกระตุ้นนักมวยครับให้มีสตินะครับ นี่เป็นคุณพ่อของมาเทียส น่าจะสวมพระเครื่องด้วยนะครับ ลืมถอดสร้อยคอหรือเปล่าครับอาจารย์ประสิทธิ์แก้วทองบอกว่าอย่าลืมสอดสร้อยคอก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปเจาะเบื้องหลังหน่อยครับให้น้องโอไปถ่ายหน่อยครับว่าแขวนพระอะไรครับ
เอาละครับยกแรกครับ น้องปลายเล็กกับเดซิรี่โรวีรา
แม่สามสิบสามแต่ว่าดูร่างกายเนื้อตัวครับคุณมารุตครับไม่มีไขมันส่วนเกินเลยครับ น้องปลายนี่แม่สิบห้าย่างสิบหกเองครับเป็นมวยซ้ายด้วย เอาครับดูดีๆนะครับ กระดูกความแข็งแกร่งต้องอยู่ที่ทางด้านโรวิล่าเลยครับ แต่ว่าแข้งซ้ายนี่จะหยุดอยู่หรือเปล่านี่ครับแรงปะทะนะครับ เสียดสีทีต่อทีนี่กระเด็นแล้วครับช็อตแรก
ดูความแข็งแกร่งของกระทิงสาวครับเดซิรี่โรวีราโอ้โหเจอสายเต็มๆครับลูกนี้น้องปลาย แม่มวยหญิงนะบอกว่าเข้มข้นคึกคักก็เพราะช่องแปดนี่เลยครับเปิดโอกาสให้นักมวยหญิงเนี่ยมีโอกาสได้เวทีต่อยครับ
อ่า จิ้มซ้ายเตะซ้ายแม่นนะครับนาทีนี้ของน้องปลายนะครับ สาวหมวกเหล็กสระบุรีเอาครับใส่ไปเลย
มาเป็นประเภทสายผ่านตลอดเลยครับ แข่งซ้ายหมัดซ้าย
นาทีนี้มีที่นี่ที่เดียวครับมวยหญิงได้ต่อยออกตู้ครับ แล้วดูครับ ส่งคุณค่าเหลือเกินครับแต่ละคู่เอาครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับน้องปลายเล็ก ซ้ายอีกแล้วเอาละครับ ดูดีๆครับซ้ายมาขยับโดนจิ้มขวาครับ
ชิงออกซ้ายก่อนเลยนะครับน้องปลายเล็กครับ
อื
อือหือ
ม อ่ามีกลางไม้กลางมือด้วยครับ โรวิร่า เหมือนจะเย้ยหยันว่าหมัดซ้ายน้ำหนักยังไม่เท่าไหร่ครับ ไม่เท่าไหร่จัดไปครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาละครับโรวิล่าล็อกในแล้ว
นี่ครับน่าจะเป็นคุณแม่ของน้องปลายเล็กครับวันนี้มาเชียร์ที่มุมครับ
อ่าครับ
โอ้โหซ้าย
อืม ซ้ายไม่ธรรมดาครับคุณมารุตครับ มวยหญิงเตะได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาครับห้าสิบสี่ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
ดูสบายๆผ่อนคลายครับน้องปลายเล็ก ยกกาดขวาสูงเลยครับ
โอ้โหดู
ทางด้านของเดซิรี่โรวิล่า
ดูแข้งซ้ายครับคุณมารุตไม่ธรรมดาครับเอาแล้วครับ
อุ้ย
ดูดีๆนะครับมวยคู่นี้ดูดีๆครับจิ้มซ้ายแม่นเหลือเกินครับน้องปลาย อ้าวแล้วครับต่อยซ้ายอีกแล้วต่อยซ้ายอีกแล้วต่อยซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โหซ้ายเหมือนแม่นจับวางเลยครับ
โอ้โหดูเหมือนกันหมัดซ้ายของน้องปลายเล็กไม่ได้เลยครับเดซิรี่โรวิล่าครับ สี่ห้าหมัดจิ้มนี่เข้าหน้าตลอด หน้าตาแดงก่ำไปหมดเลยครับ
อือหือดูครับ
โอ้ย
โอ้โห กดซ้ายแม่นๆเลยครับ อ้าวแล้วครับ แฟนๆน่าจะรู้จักน้องปลายเล็กศรีสวัสดิ์ยิมดีขึ้นครับวันนี้ นาทีนี้สวยงามเหลือเกินครับอาวุธเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ซ้ายสระบุรีครับเอาครับ ซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าจิ้มซ้ายไปวางแข้งซ้าย
โอ้โดนไปจนมึนไปหมดเลยครับเดซิรี่โรวิล่าเจอหมัดซ้ายอีกหมัดหนึ่ง อ้าวลูกนี้เข็น
กลายเป็นคู่เดือดไปเลยครับคู่นี้ โอ้โหนี่แค่ยกแรกครับเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาชมกันต่อกับมวยคู่ที่สามครับมวยหญิงครับน้องปลายเล็กศรีสวัสดิ์ยิมกับเดซิรี่โรวิล่าโอ้โหเข้าไปที่มุมครับเดซิรี่โรวิล่านี่พี่เลี้ยงคัดเลือดนี่เลือดกำเดาทะลักเลยครับ
แต่ว่าแววตานี่ยังเป็นนักสู้อยู่นะครับ อ่ะไปดูภาพช้าๆชัดๆครับจิ้มซ้ายแม่นเหลือเกินครับน้องปลายเล็กศรีสวัสดิ์ยิม จิ้มซ้ายเตะซ้ายนะครับดึงจังหวะดูครับ เกี่ยวแล้วก็จิ้มอย่างนี้นะครับนี่ครับมวยซ้ายมวยขวาครับ ใครออกก่อนถึงก่อนใครแม่นกว่ากันเท่านั้นเองครับ ดูครับกระแทกซ้ายเข้าไป นี่เป็นไฟที่สามของเธอแล้วนะครับคุณมารุตครับ น้องปลายเล็กศรีสวัสดิ์ยิมฮาร์ดคอร์ก็ผ่านมาแล้วครับ
โอ้โหหมัดแม่นเนี่ยก็จับวางจริงๆครับน้องปลายเล็ก
อืม
ออกอาวุธได้ก็เริ่มจะมีความมั่นใจเลยครับลูกนี้เข็นครับโอ้โห รางวัลพิเศษจากบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดยังอยู่นะครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกได้รับ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางน็อกได้รับไป สามหมื่น บาทครับจากแอนตาซิน
อ่ะ รีบใช้สิทธิ์เลยครับ
ยกสองครับ มาดูครับเดซิรี่โรวิล่าจะแก้ทางยังไงครับ ต้องเข้าประกบวงในเลยครับอยู่ห่างนี่โดนตลอด เตะหลุดครับเจอซ้าย
ซ้ายอีกแล้วเอาครับ แม่มาเที่ยวนี้ดูมั่นอกมั่นใจแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยครับ นี่ครับ สู่ในครับวงในโหนตีเด้งไปเรื่อยเสียบไปเรื่อยบิดมาเสียบเอา กดลงมาลากลงมาครับกระชากแล้วเสียบครับคุณมนุษย์ครับ
โอ้แล้วดูครับทางด้านของเดซิรี่โรวิล่าก็ไม่ยอมเหมือนกันครับวงใน วัดกันที่ความแข็งแกร่งแล้วครับคู่นี้ จิ้มซ้าย อือหือ ต้องดึงตัวหลบให้พ้นครับน้องปลายเล็ก
ริวีล่าก็อึดเหลือเกินครับ อึดเหลือเกินครับ เป็นมวยหญิงที่สนุกอีกคู่หนึ่งครับ นาทีนี้ชั่วโมงนี้ความร้อนแรงต้องยกให้ช่องแปดเลยครับมวยหญิง กระตุ้นวงการมวยหญิงให้คึกคักขึ้นมาครับที่นี่ที่เดียวครับ แล้วจบคู่นี้พักชมข่าวในพระราชสำนักแป๊บเดียวครับ สี่คู่สำคัญสำคัญยังอยู่ยันครบครันครับ อย่าละสายตาไปไหนครับ โอ้โหเลือดกำเดาทะลักออกมาอีกแล้วครับ โรวิล่าไม่บังเลยครับ ไม่บังหรือบังไม่ทันครับคุณมารุตมีอยู่สองประเด็นครับ
แม่ดูครับรัดในครับตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา อาจารย์ประสิทธิ์แก้วทองนะครับ ยิงหมัดซ้าย
อ้าวอย่ายุบนะครับ น้องปลายเล็กอย่ายุบนะครับโรวิล่านี่โดนเยอะก็จริงแต่ว่าเปิดเกมชนไปเรื่อยครับ ดูหัวไหล่ดูกล้ามเนื้อครับคุณมารุตครับแม่ยังกับผู้ชายครับ นี่สามสิบสามนะครับดูร่างกายสรีระครับ ผลพวงของการฝึกฝนมวยไทยครับดูครับแข็งแกร่งมากครับ
ต้องดูลูกเบียดเสียดสีเลยครับ
อ่า
โอ้ยวงในเด้งตี โรวิล่านี่ก็เริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับ
แม่ยิ่งชกยิ่งแรงครับโรวิร่าแข็งแกร่งมากครับ สาวจากสเปนสามสิบสามแล้วโอ้โหแต่ว่าไม่บังแข้งซ้ายนี่อันตรายครับมาอีกแล้ว
โอ้โห นี่ครับต้องดึงจังหวะปล่อยซ้ายแม่นๆครับน้องปลายเล็ก ดูนวงใน ยังค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับ
กลายเป็นคู่มวยหญิงที่สนุกเข้มข้นเลยครับ
อาวุธวงใน
ซ้ายกับหมัดซ้ายกับแข้งซ้ายกับวงในล็อกใต้ปีกครับ พาไปกลางเวทีครับทำไงครับ ยกไปเรื่อย ยกเอาจังหวะยกเอาเชิง ยกเอาเสียงชีตีไม่เจ็บแยกออกมาครับ อาจารย์ประภัยประเทศ ซ้ายอีกแล้ว มาถึงตัวทันทีครับถ้าไม่เตะนี่ถึงตัวทันทีนะครับ แข็งแรงมากครับโรวิล่า อ้าวครับผ่านสองยกครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามันเหลือหลายจริงๆครับมวยหญิงคู่นี้ครับ ทางด้านของเดซิรี่โรวิล่ายกที่แล้วก็เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับนี่ครับยังมีเลือดกำเดาซึมๆออกจากจมูกเลยครับ เจอหมัดซ้ายของน้องปลายเล็กเข้าไปดูภาพช้ากันเลย
ดูจังหวะดึงแล้วคืนแข้งครับมา ซ้ายหลุดขวามาซ้ายมาขวาคืนครับคนละทีครับ ดูจังหวะวงในนะครับยืนพิงแล้วก็บินด้วยเข่าครับ บินโหนตี พลิกมาลูกนี้ครับแล้วก็เสียบซ้าย แข็งแกร่งจริงๆครับโรวิล่าโดนเยอะนะครับ โดยเฉพาะแข้งซ้ายหมัดซ้ายของน้องปลายเล็กศรีสวัสดิ์ยิมครับ สาวจากสระบุรีนะครับ นี่จังหวะดึงหลุดแล้วก็จิ้มซ้ายครับ ซ้ายทั้งแถบครับ ขวานี่ไว้วัดระยะนะครับ อ่ะยกสุดท้ายครับ คู่ที่สามจบจากนี้พักชมข่าวในพระราชสำนักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวยังมีคู่สี่ครับ แสนศึกจากโคราช ธนศักดิ์จากโคราช เพชรทวีจากสงขลาเพชรดำจากบุรีรัมย์อีกสี่คู่สำคัญสำคัญครับ
ตอนนี้มาชมกันครับ เดินเบียดนะครับน้องปลายเล็กครับไม่ยอมให้ทางด้านของเดซิรี่โรวิล่าตั้งหลักได้ โอ้ดวลวงในกันครับดูครับดูที่จังหวะครับ ใครแม่นกว่ากั้น
โอ ยแตกเสร็จแล้วครับแตกเสร็จแล้วครับน้องปลายเล็กโอ้โหหางคิ้วครับ มาเจออะไรเข้าไปครับ พี่หมอคณิตขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหใช้ได้ครับแต่ว่ายังโชคดีครับ ยังโชคดีว่าเป็นหน้าผากนะครับ อ้าวแล้วครับ มาเจออะไรเข้าไปครับมองไม่ทันจริงๆครับไวมากๆครับ
แม่น่าจะช่วงคลุกวงในเลยครับศอกของเดซิรี่น่าจะไปเฉือนเลยครับ
อ้าว
ตอนนี้ต้องอยู่ใกล้ๆตัวแล้วครับน้องปลายเล็กครับ
อ้าวครับลุยแล้วครับโรวิล่าได้กินข้าวเลือดแล้ว แม่
ดูครับคลุกเลยครับ อือหือตีวงใน วงในนี่ต้องระวังศอกของเดซิรี่โรวิล่าไว้ด้วยนะครับ
โอ้เป็นมวยหญิงที่ ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับดูครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายวงนอกกับวงในครับ แม่คุณแม่นี่ยืนตัวเกร็งหมดแล้วครับคุณแม่ของน้องปลายเล็ก อ้าวครับเขาทนทรหดมากครับ อ้าวครับตั้งศอกเข้าไปแล้ว ล็อกในตีได้ไม่ได้ครับอ้าวครับพยายามจะสู้ในครับ โอ้โหเลือดเยอะพอสมควรครับ อย่างว่าครับอุณหภูมิหัวใจร่างกายมันแข็งแรงครับ ไม่ยังโชคดีครับเป็นกลางหน้าผากครับ ฟัดไปเลยครับโรวิล่า
แหมตีได้ไม่ได้นี่คลุกไว้ก่อนครับโรวิล่าอะไรครับน้องปลายเด้งสู้ สู้คืนเหมือนกัน โอ้โหหน้าตานี่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดเลยครับทั้งคู่เลย นี่ครับแม่ตั้งศอกสู้เลยครับเดซิรี่โรวิล่าวงในมาชิงตีก่อนโอ้โหเริ่มแข็งแรงมาเรื่อยๆเลยครับนักมวยจากสเปน ตีผลัดกันตี เอาเลยครับอยู่ที่ความอึดเลยครับคู่นี้
แม่ซ้ายง้างง้างต้องออกครับน้องปลาย ขวาคอไว้ ตีก็ตีไม่เจ็บครับยกแปะยกแปะเอาครับ
โอ้โหแผลแตกขึ้นมานี่เกมเริ่มเปลี่ยนเลยครับน้องปลายเล็ก ดูจะยุบไปเลยครับ แรงขึ้นมาดูโอ้โหดูครับ
อืมดูครับอายุสามสิบสามเอามีแข้งมาเสริมเอามีแข้งมาเสริม
เสียบตีเสียบตี
ยุบหรือเปล่าครับน้องปลายเล็กแม่ โอ้ยไปยืนรับแข้งครับสามสี่ดอกแล้วนะครับ โอ้โหยิ่งชกยิ่งแรงครับ โลวิล่า
แม่ไม่ทราบว่าจะมาแซงร้อยเมตรสุดท้ายหรือเปล่าครับเดซิรี่โรวิล่าครับ
เอาละครับอีกนิดเดียวครับแฟนๆครับ ดูว่าจะออกหน้าไหนครับ แม่แข็งแรงจริงๆครับต้องยอมรับครับสาวจากสเปน อ่าครับแต่ว่า หนึ่งสอง เราก็มีเสน่ห์ครับเตะซ้ายต่อยซ้าย แต่ว่าจะพอหรือไม่พอครับแม่สะบัดศอกอีกแล้วคุณมารุต
โอ้โห สะบัดศอกแต่ละทีนี่เสียวไส้จริงๆครับเดซิรี่โรวิล่าบทยกที่สามครับ
โอ้โห สุดๆจริงๆครับมวยคู่นี้ อ่าก้มลงกราบเลยครับโรวีร่า โอ้โหดูเลือดหน้าน้องปลายครับ ต้องอาศัยบริการภาพช้าแล้วครับเจอแบบไหนโดนอะไรเข้าไปครับ อ่ะไปดูภาพช้าครับของฝากจากช่องแปดครับคุณมารุตครับโดนช็อตไหนเข้าไปครับมองไม่ทันจริงๆครับ
ลูกนี้ครับดึงหลบแล้วก็จ่ายแข้งซ้ายคืนครับ ดูช่วงจังหวะนี่เลยครับโอ้้ย
โอ ย มุมหันหลังพอดีครับมุมหันหลังให้ผู้บรรยายมาเลยครับ งัดเป้งเข้าไปครับกลางหน้าผากครับ หัวคิ้วพอดีครับนี่ครับงัดพัวเข้าไปครับ ศอกนี่ไม่ต้องโดนเต็มๆครับโดนเฉือนเฉือนแบบนี้แตกดีนักแลครับ
โอ้ศอกคมจริงๆครับ และจากนั้นก็เริ่มเดินขย่ำเลยครับ เดซิรี่โรวิร่า เล่นเอาทางด้านของน้องปลายเล็กนี่ยุบไปเหมือนกัน นี่ครับป้ายหน้าเสียป้ายหน้าแทงสลับกันเลยครับ อือหือดู ปั๊มกันไปปั๊มกันมาครับลูกนี้เตะหลุดครับเจอแข้งซ้ายน้องปลายเล็ก แม่แต่ว่าเขาก็เอาคืนทันทีทันควันครับ เฉือนศอกซ้ำอีก
สุดมันครับสุดมันมากๆครับคู่นี้ อ่ะพบแมทธิวดีนครับ
And fight number three here has ended at Super Champ, ladies and gentlemen. And the winner is the blue corner, Spain, Desiree Rovira ครับ เป็นผู้ชนะในคู่สามวันนี้ครับ ยินดีด้วยครับ ขอบคุณน้องปลายเล็กด้วยนะครับผม โอ้โห วันนี้เป็นประสบการณ์นะครับ ที่รับชัยชนะกลับบ้านไปเรียบร้อยครับ มุมน้ำเงินมาดีนะฮะในคู่นี้นะครับ เราจะพักกันสักครู่ฮะ แต่ช่วงหน้านะฮะกลับมาพร้อมอีก สี่ คู่คุณภาพอย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับเราจะได้พบกับแสนศึกเวนมวยไทยครับ เจอกับคาริมเบนาเลียจากประเทศแอลจีเรียครับ และต่อไปฮะธนศักดิ์ไดมอนด์เก้าสิบแปดครับ เจอกับชิโนสุเกะนักกามูระจากประเทศญี่ปุ่นครับ ยอดมวยเงินแสนครับ เพชรทวีสกิติชัยครับ กลับมาแล้วครับ จะพบกับลูก้าลาซาเล่มวยฝีมือจากอาร์เจนตินาครับ และคู่เอกของเราครับศึกแชมป์ชนแชมป์โหด เจอโหดครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับ จอมลุยเข่าโหดนะครับ จะพบกับนักมวยจากประเทศตุนิเซียครับฟาดีคาเลนนั่นเองห้ามพลาด แม้แต่คู่เดียวครับของ สี่ คู่ที่เหลือครับ ช่วงนี้พักประมาณ สิบห้า นาทีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักครับ เชิญครับ